ทุกคนเรากำลังตามหาข้าวซอยวัวลายทุกคนจ๋านี่ทางเข้าวัดศรีสุพรรณอยู่ตรงนี้ แล้วเขาบอกมีซอยเล็กๆข้าวซอยวัวลายหรือชื่อ เดี๋ยวจะเมาให้ฟังจริงๆสารภาพนะเรานัดไปอีกร้านนึงแต่ว่าไปแล้วเขาเบี้ยวอะฮะทุกคนจ๋า นะฮะคำผีคำผี โอ้ยเหมือนโดนผีหลอกเลยแต่เราก็มาเจอข้าวซอยวัวลายเขาบอกว่าอยู่ในซอย ตรงไหนจ๊ะอย่าบอกนะว่าร้านซ้ายมือตรงนี้ นี่จ้า50 เมตร ได้ประสบการณ์ล้ำค่าทุกคน นะครับ จริงๆอะสารภาพเลยเรานัดอีกร้านหนึ่งแต่เขาแบบเบี้ยวไงไปแล้วหนีอะฮะทุกคน เอ้า ไหนอะ70 เมตรแล้วทุกคน จาก50ก็เป็น70แล้วจ้ะ ข้าวซอย จะเจอไหมวันนี้90แล้วอะตกลงอยู่ตรงไหนฮะ ตกลงอยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ตรงไหน เดิน90แล้วเมื่อกี้50ก็สนุกดีนะทุกคนนะ อ่ะออกมาแล้วตอนนี้เหลือ40 เมตร เนี่ยร้านปิดหมดเลย40 เมตรอยู่ร้านไหนจ๊ะ30 เมตรแล้วจ้ะ อ้าวเจอแล้วนี่หรือเปล่าโอ้ยหาดูสิหายิ่งกว่ามหาสมบัติใช่โอ้จีใจมากที่เจอจนได้ทุกคนข้าวซอยที่แบบลือชื่อลือชาดูสิเจอจนได้อยู่ตรงนี้เลยจ้ะทุกคนจ้ะข้าวซอยวัวลายแต่ต้องติดป้าย ดูสินี่ผมเดินผ่านทุกวันไม่เห็นนะเนี่ย โอ้ต้องมาบอกต่อให้ชาวโลกรู้ว่าอยู่ตรงนี้ทุกคนมาหาไม่ยากหรอกจริงๆแล้วโอ้โห อันป้ายวัดหมื่นสาร
ปักหมุดตรงคลังเครื่องเขียนอย่างเงี้ย
นี่คลังเครื่องเขียนตรงนี้นี่เองทุกคนก็ใกล้กับ Indian Bites ไง Indian Bike ก็อยู่เยื้องๆเราก็นอนอยู่ทุกคืนเนี่ยฮะโอ้ยไปเข้าไปแซบกันเจอจนได้ฮะทุกคน ใกล้กับโพเงินโพทองตรงนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ พร้อมไหมยังทุกคนมาเข้าไป ทุกคน ข้าวซอยน่าทานไหม นี่ดูสิ ข้าวซอยนี่เป็นข้าวซอยไก่นะจ๊ะทุกคนดูสินะใครชอบแบบ ใส่พริกเผาเข้าไป นะฮะ เลิศมากโอ้ยน่าทาน หอมเครื่องเทศมากๆเลยทุกคนจ๋า ต้องบีบมะนาวนะอ๋อเดี๋ยวเราต้อง เอาช่องนี้ก่อนทุกคนจะได้ไม่มีร่องรอย ของการกินแล้วเพราะว่านี่เหมือนกับกินแล้วใช่ไหมพอเราคนใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราทาอีกช่องหนึ่งให้เห็นชัดๆเพื่อจะลง TikTok ให้ด้วยเลิศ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 นะฮะนี่ฮะ เข้มข้นมาก ข้าวซอยไก่ เข้มข้นเคี่ยวถูกหอมแดงเข้าไป เคี้ยวถูกหอมแดงเข้าไปอ่ะพูดผิด เคี้ยวถูกผักกาดดองเข้าไปยิ่งอร่อยเวอร์ทุกคน อร่อยฟินเวอร์ทุกคน เดี๋ยวไปวัดหมื่นสารไหมเดี๋ยวพาไปวัดหมื่นสารทุกคนกินเสร็จแล้วเดินไป ทุกคนมา จะมากินก๋วยเตี๋ยวกันละทีนี้ ทีนี้มีเส้นเล็กเส้นเหลืองเลือกได้นะจ๊ะข้าวซอยเสร็จไปแล้วฮะ ทุกคนดูสิ อ่ะใครจะผสม ใส่เครื่องปรุง ทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องที่โดนผีหลอกนะฮะนัดรีวิวร้าน ข้าวซอยแถววัวลายแล้วเขาเบี้ยวเราฮะไปแล้วโดนแบบหน้าแหกกลับมาเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังขอแซบก่อนนะฮะโชคดีมาเจอข้าวซอยวัวลายแทนทุกคนจากก็เลยเยียวยาได้ น้ำซุปอร่อยมากว่ะ จะเล่าให้ฟังนะจ๊ะใจเย็นๆโชคชะตา